หลังจากที่หมุนม้าสักพักนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ระบบ โซล่าเซลล์ระบบหมุนตามตะวัน ถ้ามือหมุนมันจะซ่านะ เอาสายพานอันนี้มาซอย แผงโซล่าเซลล์ หมุนตามตะวันนะครับ ที่แรกเพิ่นเฮ็ดหมุนตามตะวันระบบ automatic นะครับ ระบบอัตโนมัติ ตอนนี้เหลือแต่ระบบอัตโนมือนะครับผม